สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชม แนวทางนะครับผมฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูดนะครับผม ประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 12 นะครับผมสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม แอดมินก็ให้ไปที่ 9 นะครับผม ก็เข้ามาตามนัดนะครับผม มา 09 แอดมิน 9009 นะครับผมทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผม มาตัวชอบนะครับผม กับ 19 นะครับผม 19 มาในรอบ พิเศษนะครับผม แล้วก็รอบปกติก็มา 09 นะครับผม ก็ยินดีกับ FC พี่น้องด้วยนะครับผม วันนี้ก็ตามต่อเลยนะครับผมของวันที่ 13 นะครับผม สำหรับวันที่ 13 แอดมินก็ให้ไปที่ 6 นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม รูด 6 นะครับผม สำหรับ 6 ก็เป็น 60 นะครับผม 61 62 63 64 แล้วก็ 65 นะครับผม 66 67 68 และก็ 69 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบนะครับผมก็จะเป็น 61 นะครับผม 63 64 65 และก็ 68 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็นำเสนอเป็นแนวทางให้นะครับผม หรือจะชอบตัวอื่นก็ได้นะครับผมสำหรับ 6 นะครับผมสำหรับตัวรูด 6 นะครับผม มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 361 นะครับผม 663 แล้วก็ 268 นะครับผม แล้วก็ 465 นะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับผมให้กับแอด ตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม ในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผมมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม แอดมินก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องนะครับผมมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ